สวัสดีค่ะ ติ๋มค่ะ
สวัสดีครับป่าพัดนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนน้องติ๋ม
อยู่ที่ตำบลบางสมบูรณ์ค่ะอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก
นครนายกครับ
ค่ะ
ที่นี่เนี่ยเรามาทำอะไรกันที่นี่
ที่นี่นะคะ
ครับ
เรามีมหกรรมนะคะคอนเสิร์ต ในวงเล็บนะคะ เราจะขายที่กันนะคะ ที่เราสวยมากๆเลย
ครับ
มี100 กว่าไร่ค่ะ
100 กว่าไร่เนี่ย80 กว่าแปลงนะครับนี่คือเนี่ยอยากให้ดูบรรยากาศ ตอนช่วงยามเย็นนะ วันนี้เรามา ถ่ายรีวิวกันประมาณช่วงบ่ายๆเย็นๆ
ใช่ค่ะ
นะฮะเกือบ5 โมง
ค่ะ
ที่นี่เรามีหลายแปลงอย่างที่บอกเรามีหลายแปลงนะครับ
โซน ค่ะ โซนนี้เราอยู่โซนอะไรนะป๋า
โซนนี้เราอยู่ที่โซน E นะครับ
ค่ะ เรามีกี่โซนนะป๋า
เรามีทั้งหมด6โซนนะครับตั้งแต่โซน
ค่ะ
A โซน B โซน C
ค่ะ
โซน E แล้วก็โซน F นะครับ
ค่ะ เราแบ่ง
โซน D ด้วยโซน D ด้วย
เราแบ่งขายเป็นแปลงนะคะ แปลงละ1 ไร่หรือว่า2 ไร่เนาะป๋าเนาะค่ะ
นะฮะประมาณ 1ไร่แล้วก็มี1ไร่กว่าๆด้วยนะครับ
ค่ะ
พื้นที่ทั้งหมดที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยแต่ละแปลงแต่ละแปลงเนี่ยหน้ากว้างอยู่ประมาณ
สาม
40 เมตรนะฮะความลึกก็ประมาณ40
ค่ะ
เมตรนะครับ
ค่ะ
พื้นที่เมื่อไหร่ที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยจะมีความสวยงามอยู่แล้ว
ค่ะ
สามารถที่จะจัด ทั้งปลูกบ้านทั้งจัด layout ของแปลงนี่ง่ายมาก
ค่ะ
นะครับ
ทำมาค้าขึ้นด้วยนะคะ แปลงสี่เหลี่ยมนะคะ
นะฮะ
และที่สำคัญนะคะ ที่ดินของเราขายถูกมากป๋าติ๋มได้ยินมานะ
ใช่ครับใช่ครับถูกมากๆครับมีที่ไหนครับพื้นที่บริเวณแถวนี้เนี่ยตารางวาเริ่มต้นตารางวาละ
อืม
1,500 บาทนะฮะสูงสุดอยู่เท่าไหร่เนี่ย
ถึง 2,400 เห็นว่าไร่ละประมาณ600,000ป๋าใช่ไหม
นะฮะ ใช่ครับไร่ละประมาณ 600,000เนี่ยเราอยู่บริเวณใกล้เคียงแถวนี้เนี่ย
อืม
หายากครับที่ราคาอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือแปลงขนาดเล็กๆประมาณ1ไร่เนี่ย แถวนี้ไม่ค่อยมีส่วนมากจะเป็นแปลงใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ๊ะเราจะจัดกันจะเปิดให้จองเมื่อไหร่ที่นี่
เห็นบอกว่าจะให้เข้ามาดูก่อนนะคะ วันที่1ที่2แล้วก็วันที่3นะคะ เข้ามาจองได้นะคะค่ะ
จองได้เลยครับวันที่3นี้อย่าลืมนะครับ วันที่3นี้จองวันที่1วันที่2เนี่ยเราจะเข้าเปิดให้ดูพื้นที่อย่างที่ บอกเรามี โซนอยู่หลายๆโซน เรามีพื้นที่ทางเข้าอยู่2ทางนะครับ
ค่ะ
ทางแรกเนี่ยที่เราเคยเข้ามาบ่อยๆอ้าวโอเคไปทางด้านหน้าโน้นนะครับ
ทางตำบล
จะ ตำบล
บางลูกเสือ
บางลูกเสือครับ
ค่ะ
พื้นที่ด้านหน้า โน้นจะเป็น
เป็นถนนคอนกรีตเหมือนกัน
ถนน ลาดยางครับเป็นถนนลาดยางซึ่งอยู่จะไปทาง
ค่ะ
ด้านหน้าของคลอง22นะฮะ
ค่ะ
ด้านหลังของทางเข้าของแปลงนี้อยู่ที่ตำบล
บางสมบูรณ์
บางสมบูรณ์นะฮะตำบลบางสมบูรณ์เนี่ย
เข้าด้านนี้ก็ได้นะป๋าเนาะ
เข้าด้านหลังเนี่ยจะห่างจากเส้นองครักษ์ไปบางน้ำเปรี้ยวเนี่ยประมาณสัก3กิโลกว่าๆใกล้มากครับ
โอ้ใกล้มากนะป๋า ใกล้จังเลย
แต่ถ้าเข้าทางด้านหน้าโน้นนี่ด้านหน้าโน้นเนี่ยประมาณสัก4 กิโลกว่าเกือบ5กิโล
ค่ะ
นะครับ
แต่ก็สามารถเข้าได้2ทางค่ะไม่ต้องห่วงเรื่องของความไม่สะดวกนะคะที่นี่มีความสะดวกสบายมากๆค่ะและเรื่องของความปลอดภัยเรื่องโจรผู้ร้ายขอบอกว่าที่นี่ไม่มีเลยนะคะ บรรยากาศเนี่ยติ๋มอยากจะให้เห็นว่าเนี่ยลมเย็นมากๆเลยป๋า
ลมเย็นครับลมเย็นนะฮะ
ลมเย็นมากดูธงของเราค่ะเย็นมากๆพัดปลิวสวัยค่ะแล้วก็ อยากจะบอกว่า เรามีนัดนะคะวันที่3นะป๋า
ครับวันที่3เอาติดต่อน้องติ๋ม
ติดวันที่3นะคะอย่าลืมติดต่อติ๋มมาค่ะ 08412 0841320179 ติ๋มนะคะ
ป่าพัดนะครับป่าพัด0898131049นะครับอย่าลืมนะครับติดต่อด่วนๆแล้วก็สามารถคลิกลิงก์เข้ากลุ่มก่อนที่จะถึงวันที่จะให้เปิดเข้ามาจองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นน้องติ๋มก็มีลิงก์กลุ่มป่าพัดก็มีลิงก์กลุ่มกดเข้ามาครับ
แล้วพบกันใหม่เนาะ
เรายินดีต้อนรับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ